อะ คุณครูทางนี้ค่ะทางนี้ มาตรงเวลาเลยนะคะเนี่ยได้ยินว่าคุณครูงานยุ่งฉันก็นึกว่าจะใช้เวลานานกว่านี้เสียอีก ฮ่าฮ่าไม่ต้องเสียใจกันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังเป็นคำที่ฟังแล้วรู้สึกดีเหมือนเคยเลยนะคะแบบนี้ทำให้ฉันอารมณ์ดีกว่างานที่ทำอยู่ทุกวันอีกค่ะ วันนี้ถือว่าฉันโชคดีอยู่นะคะเนี่ย คะ ปกติฉันทำงานอะไรน่ะเหรอคะอ๋อเออก็ ปกติฉันจะได้ไปนัดเจอโรงเรียนจากโรงเรียนอื่นหรือไม่ก็ไปเฝ้าระวังในสถานที่ที่จะเกิดการต่อสู้แล้วก็เข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการรักษาการแล้วก็ไกล่เกลี่ยนะคะ <laughs> คราวนี้ตารางงานของคนอื่นก็ยุ่งเหยิงไปหมดก็เลยช่วยไม่ได้ค่ะ อ่า ขอบอกไว้ก่อนนะเผื่อครูจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่ชอบหรืออะไรหรอกนะคะ แต่งานตรงนี้รู้สึกดีกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ อย่าไปเทียบกับงานเฝ้าระวังสถานการณ์ในบรรยากาศตึงเครียดหรือพวกงานเจรจาประนีประนอมเลยค่ะ งานนั้นน่ะพอได้ทำแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่งานธรรมดาเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรคะเนี่ยแต่กลับอย่าจริงใจเลยรู้สึกว่าเราเหมือนกันแปลกๆนะคะ เอาเถอะค่ะดีแล้วล่ะค่ะที่คุณครูเข้าใจถ้าอย่างนั้น ตารางงานวันนี้ต่อให้ฉันทำออกมาอย่างเงอะงะไปหน่อยแต่ฉันก็เชื่อว่าคุณครูจะเข้าใจนะคะ <laughs> เอาแหละเอาแหละรีบเลิกงานก่อนที่บรรยากาศจะอึดอัดขึ้นกว่านี้ดีกว่าค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ แค่ผ่านตรงนี้ไปก็จะถึงแล้วล่ะค่ะ หืม โถเออร้องแบบนั้นอีกแล้วไม่ใช่เด็ก2 ขวบสักหน่อย คะ ปล่อยไว้เฉยๆได้ไหมนั่นเหรอคะหมายความว่ายังไง อ๋อ แล้วไปชมรมทวงความยุติธรรมนี่เนาะ อืมมันก็จริงอยู่หรอก นั่นสินะคะจะทำยังไงดีนะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เป็นไรหรอกค่ะงานที่ฉันทำอยู่คือการมาคุ้มครองคุณครูต่างหากไม่ได้จัดการพวกที่ทะเลาะกันกลางถนน อีกอย่างตอนนั้นก็ยังไม่ได้เริ่มยิงกันเลยค่ะถ้าฉันโผล่เข้าไปแค่เพราะวันนั้นมีเรื่องต่อล้อต่อเถียงกันมันก็จะดูแปลกๆเหมือนเข้าไปยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่องนะคะ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ไว้ติดต่อคนอื่นในชมรมทวงความยุติธรรมขอให้มาที่นี่ก็ได้ ฉันต้องไปช่วยงานคุณครูสิคะถึงจะถูก ถ้าฉันต้องเข้าไปจัดการเรื่องแบบนั้นทุกเรื่องที่เจอมีหมอคุณครูด้วยทำงานของวันนี้ไม่เสร็จนะคะ แบบนั้นก็เสียเที่ยวสิคะ เรียกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรฉันก็จะหยวนหยวนให้มากกว่านะคะปล่อยไปบ้างก็คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ คะ คุณครูเคยได้ยินคำแบบนี้มาแล้วเหรอคะอ่ะแต่ชมรมทวงความยุติธรรมคนอื่นเหรอ <laughs> พอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าได้ยินมาในสถานการณ์แบบไหน คนอื่นในชมรมทวงความยุติธรรมก็ไม่ได้มีด้านที่เคร่งครัดไปเสียหมดหรอกค่ะ ฉันมองว่าการทำแบบนี้มันก็เท่ดีด้วย แต่ก็ต่างกับที่ฉันเป็นพวกที่นิยมความพอดีนะคะ เอาแหละงั้นเรารีบไปยังสถานที่ต่อไปกันเลยไหมคะเพราะถ้าเอาแต่พูดพร่ำอยู่ที่นี่เราก็ได้ทำงานอื่นกันพอดีค่ะ ฉันจะนำทางให้เองค่ะตามมานะคะ อืมประมาณนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วไหมนะ ทำได้ดีมากเลยค่ะคุณครูถึงยังไงเราก็ทำงานเสร็จภายในวันนี้อยู่แล้วนะคะ คะฉันเหรอคะ อ่ะอ่ะไม่หรอกค่ะพูดอะไรแบบนั้นอีกแล้วฉันเขินเป็นนะคะ นี่เป็นงานที่แตกต่างจากงานปกติที่ทำฉันก็เลยรู้สึกว่าแปลกใหม่และสบายใจกว่าด้วยค่ะถ้าเป็นงานแบบนี้ฉันอาจจะทำได้อย่างเพลินๆดีเลยก็ได้นะคะ เพราะงั้นถ้าหากว่าถ้าคุณครูไม่ว่าอะไรล่ะก็ ต่อไปถ้าคุณครูไว้มาทำงานอีกหวังว่าฉันจะได้มาปกป้องคุณครูอีกนะคะ <laughs> ตายจริงฉันพูดเรื่องอะไรไหลๆออกไปอีกแล้ว งั้นฉันก็ควรไปส่งคุณครู และรีบไปทำงานที่เหลือของตัวเองแล้วล่ะค่ะ หืม คะสงสัยว่าฉันจะมีงานค้างคาอยู่หรือเปล่าเหรอคะอ๋อไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็แค่เรื่องที่เราเจอระหว่างทำงานวันนี้น่ะ ก็อย่างที่ที่เหมือนจะเกิดการต่อสู้หรือความวุ่นวายต่างๆที่เจอวันนี้ เพราะยังไงฉันก็เป็นสมาชิกทวงความยุติธรรมเพื่อจะกลับไปตรวจตาดูค่ะว่าเกิดเรื่องใหญ่อะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าฉันจะเรื่องพวกนี้ไปหรอกนะคะแค่จัดลำดับความสำคัญให้งานของคุณครูก่อนงานของฉันก็รอได้ค่ะ คะ จะไปเป็นเพื่อนเหรอคะ อืมคะคุณครูเนี่ยนะคะทำไมถึงจะไปด้วย นี่มันงานของฉันนะคะ อ่า งั้นเหรอคะแปลกจังจะคิดว่างานนี้งานนั้นมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ถ้าได้ไปด้วยคุณครูจะสบายใจงั้นเหรอคะ อ่ะอืมเออ <laughs> ก็ได้ค่ะคุณครูพูดแบบนี้ทั้งทีจะให้ฉันขัดไปทุกอย่างก็คงจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ฉันรู้สึกเหมือนจะได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวเลยแฮะ <laughs> งั้นไปให้สุดกันเลยค่ะ แต่ว่าฉันขอทำอะไรเป็นการตอบแทนให้นะคะ กว่าจะเสร็จงานของฉันก็คงมืดค่ำเลยเอาเป็นว่าถ้าจะไปส่งคุณครูแล้วช่วยคุ้มกันคุณครูถึงหน้าประตูสำนักงานเลยค่ะ ถ้าได้ทำแบบนั้น ฉันก็คงสบายใจนะคะ อืม เอ๊ะคุณครูมีธุระอะไรที่นี่เหรอคะ อืมหรือว่ามีคนเข้าไปถามแบบนั้นนะทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่งั้นเหรอคะ แต่ก็ไม่สำคัญหรอกค่ะได้เจอคุณครูในที่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ คะ อ๋อสงสัยว่าฉันกำลังดูอะไรน่ะเหรอคะคิดไว้แล้วว่าคุณครูต้องถามแบบนี้ อืมไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะก็แค่กีตาร์นะคะ น่าสนใจในการเล่นกีตาร์ไหมน่ะเหรอคะไม่ค่ะฉันไม่มีความคิดแบบนั้นเลยจนกระทั่งถึงเช้านี้ค่ะ ที่ผ่านมาอย่างว่าแต่ลองดีดเลยค่ะแค่ลองจับกีตาร์ฉันยังไม่เคยเลย <laughs> ฮ่าฮ่า คิดไว้แล้วเชียวว่าเราต้องทำหน้าแบบนั้น แต่วันนี้ระหว่างมาที่นี่ฉันเห็นคนเล่นกีตาร์เปิดหมวกอยู่ข้างถนนนะคะ คนวันนั้นไม่ได้ทำให้ฉันอยากเล่นกีตาร์จริงจังขึ้นมาหรอกนะคะแต่ว่า มันเท่สุดๆเลยว่าไหมคะที่ไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงแต่ตัวเองก็มีสิ่งที่อยากทำและตั้งใจทำเพื่อสิ่งนั้นออกมา พอเห็นอย่างนั้นฉันก็เลยคิดว่าตัวเองก็ต้องลองทำอะไรดูสักอย่างไหมนะ ก็เลยถึงได้ยืนดูกีตาร์อยู่แบบนี้ค่ะ แต่พอได้มาดูจริงๆก็ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกีตาร์เลยค่ะฉันไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนั้นแล้วก็ไม่คิดว่าจะตั้งใจฝึกซ้อมด้วย แต่ก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะบางทีถ้าได้ลองทำครั้งหนึ่งก็อาจจะสนุกจนติดใจเลยก็ได้ ล้อเล่นค่ะ ที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนั้นกับตัวเองเลย ถ้าจู่ๆมาเจอตอนนี้ก็คงจะแปลกๆค่ะ บางที การหาสิ่งที่อยากทำคงอาจต้องใช้พรสวรรค์ก็ได้ค่ะ คะ แต่ยังไงฉันก็ควรจะลองเล่นดูสักครั้งงั้นเหรอคะ ทำไมล่ะคะ อยากฟังงั้นเหรอคะ ฟังอะไร ฟังฉันเล่นกีตาร์เหรอคะ ฉันเนี่ยนะคะ เล่นให้ครูฟัง เออ ไม่เอา ไม่เอาดีกว่าค่ะ พูดอะไรของคุณครูคะเนี่ย ทำไมอยู่ๆถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ฉันเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เองนี่นา ว่าอย่าลองแต่ลองเล่นเลย แค่ลองจับกีตาร์ฉันยังไม่เคยเลยค่ะ มันจะดูขายหน้าหรือไงกันคะ เออ แต่ว่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พอจู่ๆคุณครูพูดแบบนั้น ฉันก็เลยรู้สึกกดดันขึ้นมานะคะ ต่อให้เป็นฉันเองที่พูดว่าอยากลองทำดูก็เถอะ คือว่ามัน อืม อืม อี แต่ก็เอาเถอะ ไม่รู้ด้วยแล้ว ยังไงก็ต้องได้นะก็คุณครูเป็นคนบอกว่าอยากฟังนี่เนาะ แต่อย่ามาพูดที่หลังว่าฉันเล่นไม่ได้เรื่องนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะ ถ้างั้น ฉันขอเป็นสลับมือใหม่ที่ราคาถูกที่สุด กีตาร์ จะมีกีตาร์ของตัวเองแล้วจริงๆด้วย ก่อนหน้านี้ฉันได้แค่จินตนาการเอง แต่สุดท้ายแล้วก็ได้ถือกีตาร์เดินมาริมแม่น้ำจริงๆด้วยนะคะ แถมยังมีคอร์ดเพลงมาอีก ใครมาเห็นคงคิดว่าฉันเป็นมือกีตาร์ขั้นเซียน แต่จริงๆไม่แค่มือใหม่หัดดีดดีๆนี่เอง <laughs> แต่ยังไงฉันก็มีคอเพลง แล้วก็มีวิธีดีดในหนังสืออีกด้วย ถ้าลองเล่นดูตามที่คุณครูบอก บางทีอาจจะออกมาดีก็ได้ ว่าไหมคะ ถ้างั้นก็ลองขำๆดู วางมือแบบนี้ แล้วดูคอร์ดไหนดูซิ แบบนี้ต้อง แล้วก็ดีดสายแบบนี้ ใช่แบบนี้หรือเปล่าคะ คะ ค่ะ ก็ เอ๊ะ จะไปมีอะไรยากเหรอคะ ก็นี่มันสำหรับกีตาร์มือใหม่นี่นา ปกติถ้าดูคู่มือคนอื่นก็น่าจะทำได้ประมาณนี้เหมือนกันหมดนี่คะ ต่อให้เป็นการทำอาหารการใช้อุปกรณ์หรือวาดรูปก็ตาม กับเครื่องดนตรีก็ไม่น่าจะมีอะไรต่างนี่คะ ก็มันทำมาไว้ให้คนใช้นี่นา ก็แค่ทำตามที่สั่งให้ทำไม่เห็นมีอะไรยากเลยค่ะ บางครั้งก็ต้องหัดประยุกต์หรือปรับอะไรเพิ่มนิดหน่อยจากวิธีพื้นฐานเพื่อให้เข้ากับตัวเอง ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกค่ะ คะ แต่นี่ก็สุดยอดแล้วงั้นเหรอคะ ถามว่าฉันไม่เคยได้ยินคำแบบนี้จากคนรอบข้างเลยงั้นเหรอคะ อย่างเช่นทำอะไรแล้วดีก็มีคนบอกว่าเก่งมาก ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเลยนะคะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องเลยค่ะ ถึงจะพูดชมกันอย่างนั้น ฉันก็ไม่ได้เล่นเก่งขึ้นหรอกนะคะ ถ้าคุณครูไม่ติดอะไรล่ะก็มาฝึกกันต่อดีกว่าค่ะ ช่วยเลือกเพลงจากหนังสือนี้ให้สักเพลงสองเพลงได้ไหมคะ ฉันจะลองเล่นดูเลยค่ะ หืม คุณครู คุณครูนี่นา มาทำธุระในอะไรในที่นี่เวลานี้เหรอคะ อ๋อ มาซื้ออะไรไปดื่มกันเหรอคะ ทำไมฟังแล้วรู้สึกว่าจะซื้อกลับแล้วไปทำงานต่อเลย เฮ้ย คุณครูก็คงเหนื่อยกับงานมากเลยนะคะเนี่ย น่าเห็นใจจัง ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งๆอยู่ แต่ไว้หลังจากนี้ถ้าคุณครูต้องการให้ช่วยอะไรก็ติดต่อฉันได้เลยนะคะ คะ ฉันเหรอคะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ในเวลานี้น่ะเหรอ ก็อย่างที่เห็นค่ะ กำลังจะจัดของเอาไปขายที่ตลาดของมือสอง ฮ่าฮ่า จะได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยเลยล่ะค่ะ ปกติฉันชอบไปได้ของนู่นของนี่มา แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้และปล่อยทิ้งไว้นานแล้ว ก็เลยมีของที่จะขายแบบนี้แหละค่ะ ปกติเวลาซื้อมาจากคนอื่นพอใช้ไปนานๆ แต่ว่าฉันทำไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะนิสัยโดยธรรมชาติหรือเปล่า เวลาที่รู้สึกสนใจทำอะไรฉันจะรู้สึกตื่นเต้นและเรียนรู้มันอย่างเต็มที่ แต่พอวันหนึ่งก็จะรู้สึกเบื่อและหมดความสนใจไป แต่ก็เอาเถอะค่ะ ถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งของที่ขายก็เป็นของใหม่ที่ได้ใช้แล้วไม่กี่ครั้งเอง สภาพของก็ยังดีอยู่ ก็เลยขายออกได้เร็วด้วยนะคะ เห็นแอปนี้ไหมคะ เดี๋ยวนี้แอปตลาดมือของมือสองมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วยค่ะ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นจำนวนครั้งการขายที่เชื่อถือได้ ฉันมีลูกค้าจากโรงเรียนอื่นนอกจากทรินิตี้ด้วยนะคะ เด็กมิลเลนเนียมกับเคคิยาโคก็มาซื้อ ฉันสนุกเวลาได้เจอพูดคุยต่อรองราคากับผู้คนนะคะ เวลาขายในราคาถูกๆ แล้วลูกค้าดีใจฉันก็มีความสุขไปด้วยเหมือนกัน สะดวกสุดๆไปเลยว่าไหมคะ ถ้าไม่มีแอปนี้ฉันก็คงต้องเก็บของพวกนี้ไว้รอไปทิ้งในสักวันก็ได้ค่ะ อืม อ่ะกีตาร์เหรอคะ อ่ะ ไม่ค่ะ อันนั้นฉันยังไม่ได้ขายค่ะ มันเป็นของที่ทำให้ฉันได้รับคำชมจากคุณครูเลยนะคะ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกอนาคตค่ะ ถ้าพรุ่งนี้มีใครอยากได้ขึ้นมาฉันอาจจะขายให้ไปเลยก็ได้ <laughs> นี่ฉันพูดตรงไปหรือเปล่านะคะ พูดแบบนี้อีกแล้วเดี๋ยวพูดอะไรให้ใจฟูตลอดเลยนะคะ ทั้งเอาแบบที่สบายใจดีกว่า ไม่ก็ไม่เป็นอะไรนะ หรือว่า ทำอย่างที่อยากทำเถอะ แบบนี้ครูก็สบายใจเหมือนกัน พอมาคิดๆดูแล้ว คุณครูเป็นอย่างนี้กับนักเรียนทุกคนใช่ไหมคะ ผมเป็นคนที่เข้ามาช่วยทำเรื่องต่างๆ แล้วก็พูดดีๆด้วย แล้วก็แอบทำให้คิดว่าตัวเองทำได้ดีแล้ว แล้วถ้าใครจะให้ตอบแทนอะไร ก็แค่บอกว่าก็ครูเป็นครูนี่นา แล้วก็ปล่อยผ่านไป อืม ไม่ได้ละ ไม่ได้จริงๆด้วยค่ะ แบบนี้ฉันไม่ชอบค่ะ ถ้าเป็นอย่างที่คุณครูพูดมาตลอด เรื่องก็คงจบที่คุณครูไม่ได้รับอะไรมานิดหน่อยแบบงงๆใช่ไหมคะ คุณโรงเรียนก็ต้องได้รับอะไรดีๆบ้างสิคะ ฉันจะได้ไม่รู้สึกลำบากใจ มาสัญญากันเรื่องนึงนะคะ สัญญาอะไรน่ะหรอคะ ก็ ถ้าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวคุณครูจะลำบากใจเอา ฉันก็แค่อยากให้ เวลาที่คุณครูเจอเรื่องหยุ่มหยิมนั่นลำบากใจอะไรพวกนั้น ฉันอยากให้คุณครูติดต่อมาหาฉันค่ะ อย่างเช่นเรื่องนักเรียนที่ทะเลาะกันอย่างที่เจอคราวก่อน หรือว่าเรื่องที่ต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยก็ได้ เพราะนั่นก็เป็นเรื่องที่ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ดีนะคะ เรื่องจัดการผู้คนน่ะ พอจะสัญญากันได้อยู่เนาะ งั้นเอาตามนี้นะคะ โอ้โห งั้นฉันจะรอวันนั้นนะคะ อะคุณครูนี่นะ โอ้โห มาถึงในช่วงเวลาที่มาเหมาะพอดีเลยนะคะเนี่ย ฮ่าฮ่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ฉันอยู่ข้างบนคุณครูเลยค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ พอดีตอนนี้ฉันกำลังทำอย่างอื่นอยู่ ถ้าได้อันนี้จะรีบลงไปเลยค่ะ ฮึบ ฮ่าฮ่าคุณครู ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เห็นฉันไหมคะ นี่ก็แค่ลูกโป่งนะคะ ฉันรู้สึกว่าพอถือเจ้านี่อยู่ ก็รู้สึกเหมือนเด็กร่าเริงที่อยู่ในสวนสนุกเลยค่ะ ฮ่าฮ่า
私のじゃないっすよ。
อะไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะ คือว่าอยู่ๆฉันก็อยากลองเล่นดูบ้าง อะ มันก็จริงค่ะ
どうしてわかるんすか？
รู้ได้ยังไงเหรอคะ อะไรกัน สีหน้าฉันมันฟ้องเหรอคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ฉันได้เห็นคุณครูจากมุมนี้
視点が違うと見え方も違ってくる気がする
ถ้ามุมมองต่างออกไป วิธีที่เห็นก็แตกต่างออกไปกันด้วยนี่เนาะ สนุกดีนะคะเนี่ย
この感じ
ฉันชอบความรู้สึกนี้จังเลยค่ะ
<laughs>
<sighs> กลับมาแล้วค่ะ ทำไมมาเร็วแบบนี้ล่ะคะ ถ้ารู้ว่าจะมาเร็วฉันก็คงออกไปรอแล้ว ลูกโป่งนั่นน่ะ พอดีว่ามีเด็กคนหนึ่งเผลอทำหลุดมือ มันก็เลยไปติดอยู่บนต้นไม้ ถ้าให้เด็กฝืนปีนไปเกี่ยวบาดเจ็บเปล่าๆค่ะ ฉันก็เลยบอกให้ไปนั่งรอที่เก้าอี้ก่อน แล้วฉันก็ไปเก็บลูกโป่งมาให้แทนค่ะ คะ ยอดเยี่ยมอย่างเคยอย่างนั้นเหรอคะ ฉันน่ะเหรอ ยอดเยี่ยมตรงไหนเหรอคะ อ๋อ ต้นไม้ที่สูงๆนั่นน่ะเหรอคะ เอาอีกแล้วนะ ทำให้ฉันเหลือเพราะคำพูดแบบนั้นอีกแล้ว เรื่องแค่นั้นน่ะ มีคนที่ทำได้ถมเถไปค่ะ ไม่เห็นจะยอดเยี่ยมตรงไหนเลย ฉันแค่อยู่ตรงนั้นพอดี และรู้ว่าจะเก็บลูกโป่งมาได้ยังไง ก็เลยทำให้นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฮู้ พอเถอะค่ะ ไม่ต้องพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ คะ ไม่ได้แค่พูดไปงั้นๆหรอคะ เรื่องที่คิดว่าเรื่องธรรมดาแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันงั้นหรอคะ อืม ฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีที่ได้รับคำชมหรอกนะคะ ไม่สิ คิดซะว่าเป็นคำพูดที่จริงใจจากคุณครูแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะคุณครู ฮิฮิ เออ เอาเป็นว่าเหตุผลที่ฉันติดต่อไปนะคะ ก็พอได้คุยเรื่องนั้นกับคุณครูไปบ้างแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณครูอาจจะเดาใจฉันได้แล้วนะคะ ถ้าถามว่าเรื่องอะไรล่ะก็เรื่อง เฮ้ย จะอธิบายยังไงดีนะ พอดีว่าฉัน เฮ้ คุณครูรู้อยู่แล้วจริงๆด้วยนะคะ เหมือนกับกำลังรอพูดประโยคนั้นเลย นั่นเป็นความรู้สึกที่ฉันอาจแสดงออกโดยไม่รู้ตัว คุณครูก็เลยมองออกหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็อย่างที่คุณครูว่าเลยค่ะ แต่กำลังคิดว่าถ้าไปขอคำปรึกษาเรื่องนั้นจากคุณครูบางทีฉันอาจจะแก้ไขปัญหาได้เลยก็ได้ ก็เลยติดต่อเข้าไปนะคะ ถึงคุณครูหรือสมาชิกคนอื่นในชมรมความยุติธรรมจะคอยชมว่าฉันทำนู่นทำนี่ได้ดีก็เถอะ แต่เวลาฉันเห็นคนอื่นสนุกและมุ่งมั่นในเรื่องบางอย่าง ฉันก็คิดอิจฉาขึ้นมานะคะ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรเลย สงสัยคงต้องลองหลายๆอย่างดูแล้วล่ะค่ะ คนที่รู้และจดจ่อในสิ่งที่ตัวเองอยากทำน่าจะโดดเด่นกว่าคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเรื่องนี้น่ะ ถ้าฉันไม่คุยกับคนอื่น อย่าว่าแต่หวังให้คนอื่นเข้าใจเลยค่ะ แค่ไม่โดนดุด่ากลับมาก็ถือว่าดีแล้ว เพราะงั้นฉันก็เลยจะอยู่ในสถานการณ์นี้ค่ะ คุณครูอาจจะรู้แล้วก็ได้ แต่พอมาคิดดูแล้ว ฉันคุยเรื่องนี้กับคุณครูแค่คนเดียวเลยนะคะ คนอย่างฉันต้องใส่ใจนู่นนี่เยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ น่ารำคาญใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจคนอื่นหรอกนะคะ แต่ที่ฉันอยากคุยเพราะคุณครูเป็นคุณครูนะคะ เรื่องแบบนี้เหมาะสมที่จะมาปรึกษาคุณครูมากกว่าใช่ไหมล่ะคะ ไม่ได้ดูแปลกเลยใช่ไหมคะ ปรึกษาได้แน่นอนงั้นหรอคะ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณครูต้องพูดแบบนี้ เอาแหละ ถ้างั้น คุณครูมีคำแนะนำอะไรให้คนอย่างฉันบ้างเหรอคะ ถึงฉันจะได้เจอคุณครูไปแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ฉันคิดว่าคุณครูน่าจะรู้ค่ะ ว่ายังไงคะ คิดว่าฉันเหมาะกับอะไรเหรอคะ ต้องทำอะไรถึงจะเหมาะกับฉันที่สุดเหรอคะ หรือว่าคุณครูเห็นว่ามีบางอย่างที่ฉันน่าจะชอบ หรือที่ฉันอาจจะไม่รู้ตัวไหมคะ ฉันถามกระทันหันมากไปหรือเปล่านะ คะ คุณครูพอจะรู้ว่าฉันน่าจะชอบอะไร แต่บอกไม่ได้งั้นเหรอคะ หืมฮะหืมอะไรเหรอคะ หมายความว่ายังไงน่ะ ทำไม คะ มีเรื่องอื่นที่ฉันต้องทำก่อนงั้นเหรอคะ เรื่องอะไร คะ อ่า นี่ฉันหนูฝากไปหรือเปล่านะ เมื่อกี้คุณครูว่าอะไรนะคะ ให้เลิกหาสิ่งที่ตัวเองต้องทำเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ หนูว่าฉันควรล้มเลิกความตั้งใจนี่ ก็ไม่ใช่เหรอคะ ควรจะเริ่มกันเลยงั้นเหรอ อืม อืม เหมือนจะเข้าใจ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใจเลยค่ะ อืม <laughs> ขอโทษค่ะ ฉันไม่อยากโกหกเลยค่ะ แต่ขอบอกตามตรงเลยแล้วกันว่าฉันไม่เข้าใจค่ะ ฉันก็คิดว่าฉันเป็นคนที่ค่อนข้างทำตามใจตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้สิคะ แต่ถ้าคุณครูบอกฉันด้วยสีหน้าจริงจังแบบนั้น ก็คงมีเหตุผลอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะงั้นฉันคิดว่าตัวเองทำตามใจตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยแล้วกันค่ะ ฉันจะลองช่วยคุณครูดูค่ะ เอาแหละ เอาแหละ คุณครูก็เคยบอกไว้ค่ะว่าจะอะไรก็ตาม ถ้าพูดถึงมันแล้ว ก็ให้เริ่มทำทันทีจะดูดีที่สุดใช่ไหมล่ะคะ งั้นไหนๆก็พูดแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ มาทำใจตัวเองให้มากขึ้นกัน ถ้างั้นวันนี้ คุณครูต้องมาเที่ยวเล่นกับฉันค่ะ